สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการหาค่าของตัวเลขนะครับ ค่าที่เราจะหากันส่วนมากนะครับ ก็คือ max min แล้วก็ average นะครับ ถ้าตัวอย่างนะครับ ผมจะใส่สูตรนะครับ คือเท่ากับ max นะครับ แล้วก็คลุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แล้ววงเล็บปิด แล้ว enter นะครับ มันก็จะบอกว่าราคาที่สูงที่สุดนะครับ เท่าไหร่ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าผมใส่ min นะครับ สูตรก็จะหาค่าที่น้อยที่สุดให้นะครับ แล้วถ้าเกิดผมใส่ average ล่ะ ครับ ก็จะบอกว่าค่าเฉลี่ยนะครับของทั้งหมดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ยังไงลองไปทำดูนะครับ